คลิปนี้ผมก็จะพามาดูเคล็ดลับในการใช้กาวช้างในการซ่อมเฟอร์นิเจอร์หรือว่าของใช้ต่างๆภายในบ้าน ให้ได้ผลดีเป็นที่น่าพอใจนะครับรวมถึงการทดสอบความแข็งแรงของกาวช้างด้วยนะครับ เรามาดูกันว่าวิธีการติดจะติดยังไงให้ง่ายแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม เรามาดูวิธีการซ่อมเฟอร์นิเจอร์ไม้กันก่อนนะครับ ปกติเราก็จะเห็นความเสียหาย 3 อย่างนะครับ 1 ก็คือไม้หักหรือแตก 2 ก็คือร่องความเสียหายบนไม้ 3 ก็คือรูสกรูบนไม้นะครับ ซึ่งกาวช้างที่ผมใช้ก็จะเป็นยี่ห้ออารอนอัลฟานะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยอยู่ญี่ปุ่นหรือว่าคนญี่ปุ่นเองเนี่ยก็จะรู้จักยี่ห้อนี้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเขาเป็นกาวอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นเลย คุณสมบัติเด่นของเขาก็คือติดแน่นแห้งเร็ว เขาก็จะมีทั้งสูตรน้ำและก็สูตรเจล ซึ่งผมก็จะใช้งานต่างกันนะครับ ซึ่งกาวสูตรน้ำ 3 กรัม ราคาก็จะประมาณ 26 บาทนะครับ ส่วนกาวสูตรเจล 3 กรัม เช่นเดียวกัน ราคาก็จะประมาณ 35 บาทนะครับผม ในกรณีแรกก็คือถ้าเกิดว่าไม้ที่แตกออกจากกัน แต่ว่ารอยแตกยังเชื่อมกันพอดีนะครับ ถ้าในกรณีนี้เราสามารถที่จะซ่อมได้โดยการทำความสะอาดพื้นผิวก่อนให้สะอาดนะครับ แล้วก็ใช้กาวช้างสูตรน้ำหยดลงไปบนพื้นผิวนะครับ ซึ่ง 1 หยดเนี่ยเราก็สามารถครอบคลุมพื้นที่ได้ขนาดเหรียญ10 บาทนะครับผมสำหรับกาวช้างสูตรน้ำเวลาที่เราประกบชิ้นงานเข้าหากันแล้ว เราจะไม่ขยับแล้วนะครับ แล้วก็รอประมาณ 6-10 วินาทีนะครับผม แล้วเราก็สามารถที่จะปล่อยมือได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เทคนิคคือเราไม่ต้องใช้กาวเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหยดกาวเยอะเนี่ยมันจะใช้เวลาติดนานกว่านะครับผม สำหรับการซ่อมท็อปเก้าอี้แบบนี้ผมก็อาจจะใช้เป็นสูตรเจลแทนนะครับ เพราะว่าผมก็จะได้แปะในแนวตั้งได้นะครับผม การใช้กาวในปริมาณที่พอดีจะทำให้เราติดได้ง่ายรวดเร็วแล้วก็แข็งแรงนะครับผม ส่วนถ้าหากว่าเป็นรอยแตกบนไม้หรือพวกกระดาษอัด เราก็สามารถที่จะใช้กาวสูตรน้ำเนี่ยในการหยอดเข้าไปในร่องได้นะครับ เพราะว่ากาวสูตรน้ำจะมีคุณสมบัติที่ไหลได้นะครับผม เมื่อมันเติมเข้าไปในร่องแล้ว เราก็ทำการบีบมันเข้าหากันนะครับ หรือว่าเราจะใช้ของหนักทับก็ได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าความเสียหายเป็นร่องกว้างอย่างนี้นะครับผม แล้วก็จะใช้ฝุ่นไม้ร่วมกับกาวช้างนะครับ โดยการที่โรยฝุ่นไม้ลงไปให้เต็มร่องก่อน แล้วเราก็ใช้กาวช้างสูตรน้ำเนี่ยในการหยอดเข้าไปในร่องนะครับ ซึ่งกาวช้างสูตรน้ำก็จะไหลลงไป แล้วก็จะผสมกับฝุ่นไม้ แล้วก็จะไปแข็งตัวอยู่ในร่องนะครับผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้กระดาษทรายขัดออกได้นะครับ แล้วเราก็ทาสีลงไป เราก็จะได้พื้นผิวที่เรียบนะครับผม ซึ่งวิธีเดียวกันเราสามารถทำได้กับรูสกรูที่อยู่บนไม้ด้วยนะครับ อย่างเช่นผมจะเจาะรูสกรูแล้วก็จะฝังสกรูเข้าไปในไม้สำหรับลิ้นชักของผมอย่างนี้นะครับผม ซึ่งถ้าพูดถึงกาวช้างของอารอนอัลฟาสูตรน้ำก็จะมีความหนืดที่น้อยกว่ากาวช้างสูตรน้ำยี่ห้ออื่นนะครับผม ความหนืดที่น้อยกว่ามันก็สามารถที่จะทำงานนี้ได้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่ามันจะไหลแทรกซึมเข้าไปได้ลึกกว่านะครับผม หลังจากที่ขัดแล้วเนี่ยมันก็จะได้พื้นผิวที่เรียบไปกับผิวของไม้นะครับ ของใช้หรือว่าของเล่นที่เป็นพลาสติกเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะใช้เป็นกาวสูตรเจลมากกว่า เพราะว่ากาวสูตรเจลเนี่ยมันจะไม่ไหลนะครับ เวลาที่เราติดลงไปเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงจุดตัดเลยนะครับผม แล้วเราก็สามารถที่จะประกบชิ้นงานเข้าหากันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราประกบแล้วยังไม่ตรงตำแหน่ง กาวสูตรเจลมันจะไม่ได้แห้งทันที เรายังสามารถขยับชิ้นงานให้ตรงก่อนได้นะครับ แล้วเมื่อเราขยับชิ้นงานให้ตรงแล้ว เราก็จับมันนิ่งๆประมาณ 2 นาที ชิ้นงานก็จะติดกันแล้วนะครับ และการใช้กาวช้างสูตรเจลก็จะคล้ายๆกับการใช้กาวช้างสูตรน้ำเลยนะครับ ก็คือการที่เราใช้ปริมาณกาวไม่เยอะ แล้วเราก็แต้มแค่บางจุดก็พอ แล้วเราก็ประกบเข้าหากันนะครับ ส่วนของใช้หรือว่าของเล่นที่มีลักษณะเป็นแท่งนะครับ ถ้าเกิดว่ามันหักขึ้นมาเนี่ย เราจะสังเกตว่าพื้นที่ตรงจุดที่มันหักเนี่ยมันจะเล็กมากๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเราติดกาวอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่แข็งแรงก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมแนะนำว่าเราควรจะเสริมความแข็งแรงให้มันนะครับผม อย่างเช่นตัวสมอบกตรงนี้ที่เป็นฐานของโคมไฟนะครับ ผมก็ใช้เป็นแท่งพลาสติกเนี่ยในการที่จะเสริมเข้าไปนะครับผม โดยที่เราใช้กาวช้างสูตรเจลนะครับในการแต้มเข้าไปแล้วก็ติดแผ่นพลาสติกเข้าไปนะครับผม คราวนี้เราก็ติดไปทั้ง 4 ด้านเลยนะครับ แล้วคราวนี้เรารอสักพักให้แห้งเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะครับผม ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่าเราสามารถเอาไปตอกลงบนพื้นได้เลยนะครับผม แล้วก็ส่วนพลั่วของเล่นที่มันหักตรงนี้นะครับ ก็จะสังเกตว่าพื้นที่ผิวมันน้อยมากๆเลยตรงจุดตัดนะครับผม แต่ว่าตรงนี้จะมีจุดที่ยากก็คือพื้นผิวมันไม่เสมอกัน เพราะฉะนั้นเราจะใช้สำลีแบบแผ่นร่วมกับกาวช้างสูตรน้ำนะครับในการเสริมความแข็งแรงให้มัน โดยที่สำลีแบบแผ่นเนี่ยเราเอามาแผ่นบางๆก็พอนะครับผม เพราะว่าตอนที่เราแปะลงไปกาวมันจะได้ซึมผ่านสำลีไปติดกับชิ้นงานได้นะครับผม ซึ่งกาวช้างสูตรน้ำเนี่ยมันก็จะซึมเข้าไปในสำลีนะครับ แล้วก็จะติดกับชิ้นงาน แล้วก็จะทำให้สำลีแข็งเสริมความแข็งแรงให้อีกชั้นหนึ่งนะครับผม ส่วนของใช้พลาสติกที่แตกเป็นรูนะครับ อย่างเช่นมานั่งตัวนี้นะครับผม เราสามารถที่จะอุดรูมันได้โดยใช้เทปผ้ามาติดที่ด้านหนึ่งก่อนนะครับผม แล้วเราก็ใช้เป็นผงแป้งเบกกิ้งโซดาเบกกิ้งพาวเดอร์มาอุดรูเอาไว้ด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ปาดให้มันเรียบเสมอกันนะครับผม แล้วหลังจากนั้นเราก็หยอดกาวช้างสูตรน้ำเข้าไป แล้วก็รอให้มันแข็งตัวนะครับ แล้วหลังจากที่แข็งตัวเรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้กระดาษทรายมาขัดแต่งมันอีกทีนะครับผม เราก็จะสามารถที่จะปิดรูได้นะครับ แล้วมันก็แข็งแรงพอสมควรด้วย ตรงนี้เป็นที่สังเกตว่าตอนที่เราใช้กับฝุ่นแป้งเบกกิ้งโซดาหรือว่าสำลีนะครับ เราจะเปลี่ยนมาใช้กาวช้างสูตรน้ำแทนนะครับผม เพราะว่ากาวช้างสูตรเจลมันจะมีความหนืดสูงนะครับ มันจะผสมกับวัสดุได้ยากกว่านะครับผม และอย่างที่ 3 ก็คือการติดกับของใช้ที่เป็นยางนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้เป็นกาวช้างสูตรเจลในการติดรองเท้านะครับ เคล็ดลับในการติดให้แข็งแรงก็คือเราต้องทำความสะอาดพวกฝุ่น คราบมัน คราบกาวเดิมออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วเราก็แต้มกาวช้างสูตรเจลลงไปในปริมาณที่ไม่เยอะนะครับผม แล้วเราก็ประกบเข้าหากัน ซึ่งเราสามารถที่จะยึดหลักเดิมก็คือกาว1หยดต่อพื้นที่ประมาณเหรียญ10 บาทนะครับ แล้วด้วยความที่มันเป็นกาวช้างสูตรเจล เวลาที่เราติดลงไปแล้วก็ตำแหน่งยังไม่ตรงนะครับเรายังสามารถที่จะขยับให้ตรงได้นะครับผม หลังจากที่ตรงแล้วเราก็ประกบมันเอาไว้นิ่งๆประมาณ2นาทีนะครับ ก็เรียบร้อย ในกรณีนี้ก็จะสะดวกมากในการซ่อมรองเท้าแบบด่วนๆ ไม่ต้องรอกาวแห้ง 24 ชั่วโมงเหมือนกับกาวยางนะครับ อย่างที่ 4 ก็คือการใช้กาวช้างในการซ่อมพวกเซรามิกหรือว่าปูนปั้นนะครับ อย่างเช่นจานตั้งโชว์ที่แตกหรือว่าหูแก้วน้ำที่หักนะครับผม คราวนี้เราก็ต้องพิจารณาตรงพื้นผิวที่เราจะติดก่อนนะครับว่ามันเป็นพื้นผิวเรียบหรือว่าขรุขระนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นพื้นผิวเรียบที่ประกบกันได้พอดีนะครับ เราจะใช้เป็นกาวสูตรน้ำหรือว่าสูตรเจลก็ได้นะครับผม การติดแล้วก็ใช้กาวจำนวนเล็กน้อยนะครับ แต้มไปที่จุดตัดแล้วก็ประกบชิ้นงานเข้าหากันนะครับซึ่งกาวมันจะแห้งเร็วมากก็จะใช้เวลาแค่ประมาณ 5-30 วินาทีนะครับผม แต่ถ้าตรงจุดที่หักเป็นจุดที่รับน้ำหนัก เราอาจจะปล่อยทิ้งไว้สักพักให้เราแน่ใจก่อนแล้วเราค่อยเอาไปใช้งานจริงนะครับผม ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นปูนปั้นหรือว่ากระถางดินเผาที่แตกแบบนี้นะครับ เราก็จะสังเกตว่าตรงพื้นผิวของมันเนี่ยมันจะมีส่วนขรุขระแล้วก็มันอาจจะมีรูพรุนนะครับผม ถ้าหากว่าเป็นพื้นผิวแบบนี้ก็จะเหมาะกับกาวสูตรเจลมากกว่านะครับแล้วก็สามารถที่จะติดได้ง่ายและก็แข็งแรงด้วยนะครับผม เราก็สามารถที่จะใช้วิธีการติดแบบเดียวกันเลยนะครับผม โดยที่เราก็ใช้กาวปริมาณเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ติดให้มันห่างๆกันนิดหนึ่งนะครับผม เพื่อการทดลองนะครับ ผมก็ใช้กาวช้างสูตรเจลเนี่ยในการติดกระถางต้นไม้ที่ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับผม การหยอดกาวติดพื้นผิวทั้งหมดเนี่ยก็จะใช้กาวช้างสูตรเจล1หลอดพอดีนะครับและเนื่องจากตรงพื้นผิวที่แตกมันก็จะค่อนข้างกว้างนะครับ เวลาที่ผมประกบเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็ปล่อยมาทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นประมาณ 30 นาทีให้หลังนะครับ ผมก็มาลองทดสอบดูว่าตรงจุดรอยแตกเนี่ยมันแข็งแรงหรือยังนะครับผม ตรงนี้ผมสังเกตว่าผมยกกระถางต้นไม้ตรงจุดที่ไม่ได้แตกนะครับ เอาขึ้นมาลองเขย่าดูเนี่ย ตรงจุดที่แตกมันก็ไม่ร่วงลงไปนะครับผม แต่ว่าผมก็ยังสงสัยว่ามันจะแข็งแรงจริงหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยสลับมาแล้วก็จับตรงจุดที่มันแตกเนี่ย แล้วก็ลองยกขึ้นยกลงดู ผลปรากฏว่ามันก็สามารถที่จะอยู่ได้นะครับ ก็แสดงว่ามันแข็งแรงใช้ได้เลยนะครับผม แล้วถ้าหากว่าเป็นรูปปั้นนะครับ อย่างเช่นรูปปั้นนกกระสาตัวนี้ มันเคยหักตรงคอตรงจุดนี้มาก่อนนะครับ ผมก็ใช้ตัวกาวช้างสูตรเจลนี่แหละในการซ่อมมันนะครับ ซึ่งก็ซ่อมมาได้เกือบปีแล้วนะครับ ผ่านแดดผ่านฝนมาเนี่ย มันก็ยังอยู่ดีนะครับผม และอย่างที่ 5 ก็คือการใช้กาวช้างซ่อมของใช้ที่มีชิ้นส่วนเป็นโลหะนะครับ อย่างเช่นกระบวยอันนี้ที่ผมเอาไว้ตักปูนนะครับ ตัวด้ามมันหลุดออกมาเพราะว่าสกรูยึดมันเป็นสนิมแล้วมันขาดออกจากกันนะครับผม ในกรณีนี้เราสามารถที่จะซ่อมได้ง่ายมากเลยนะครับ โดยการที่เอาด้ามสอดเข้าไปในส่วนที่เป็นโลหะ แล้วก็ใช้กาวช้างสูตรน้ำเนี่ยในการหยอดเข้าไปตามร่องข้อต่อต่างๆนะครับผม ซึ่งเวลาที่เราหยอดเราจะสังเกตว่ามันก็จะไหลซึมเข้าไปตามร่องนะครับผม แล้วเราก็ไล่หยอดกาวลงไปตามจุดที่เป็นจุดเชื่อมทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยมันก็จะติดได้แน่นแล้วก็แข็งแรงมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมทำงานประกอบไม้ยกตัวอย่างเช่น ผมจะต่อขาโต๊ะแบบนี้นะครับ ผมก็จะใช้เหล็กฉาก 2 ตัวเนี่ยมาทำการประกบกับขาไม้เพื่อที่จะยึดกับท็อปไม้เอาไว้นะครับผม ซึ่งถ้าหากว่าเราใช้วิธีการยิงสกรูเข้าไปเลย เราอาจจะทำให้ตำแหน่งของไม้มันขยับได้นะครับผม การทำงานแบบนี้เราสามารถที่จะใช้กาวช้างสูตรน้ำมาช่วยเราได้นะครับผม โดยที่เราสามารถใช้กาวช้างสูตรน้ำในการติดไม้เข้าหากันก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาเหล็กฉากมาประกบ แล้วก็ใช้กาวช้างสูตรน้ำในการหยอดติดเข้าไปนะครับผม ซึ่งตรงนี้เราใช้ปริมาณเล็กน้อยก็พอนะครับ แค่จับตำแหน่งให้มันอยู่ก็พอที่เราทำแบบนี้ได้เพราะว่ากาวช้างสูตรน้ำมันจะติดแน่นแล้วก็แห้งเร็วมากนะครับผม แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะยิงสกรูได้ตามปกติเลยนะครับ แล้วหลังจากที่เรายึดสกรูแล้วเราก็อาจจะใช้กาวช้างสูตรน้ำในการหยอดเข้าไปตามรอยต่อเพื่อเพิ่มความแข็งแรงได้อีกนะครับ เวลาที่เราติดตรงตำแหน่งมันก็จะทำให้งานของเราดูดีแล้วมันก็แข็งแรงด้วยนะครับผม แล้วก็ต่อไปผมก็จะทดสอบความแข็งแรงของกาวให้ดูนะครับ ผมก็ทดสอบกับกาวช้างสูตรน้ำก่อนนะครับ ตอนที่ผมทดสอบผมก็หยดกาวช้างสูตรน้ำจำนวนเล็กน้อยลงไป 2 หยดที่ชิ้นงานนะครับ แล้วก็ประกบเข้ากับผนังเลย แล้วก็จับเวลานะครับผมสำหรับกาวช้างสูตรน้ำเราก็จับให้มันอยู่นิ่งๆ โดยที่เราใช้แรงกดเบาๆที่ชิ้นงานนะครับผม จากการทดสอบนะครับ มันก็ใช้เวลาแค่ประมาณ 6 วินาทีเองนะครับผม หลังจากนั้นผมก็แขวนขวดน้ำประมาณ 3 กิโลขึ้นไปได้นะครับ ต่อไปผมก็ทดสอบกับกาวช้างสูตรเจลนะครับ ผมก็แต้มกาวปริมาณเล็กน้อยเอาไว้ที่ 2 จุดข้างหลังชิ้นงานนะครับผม แล้วหลังจากนั้นผมก็ประกบเข้าหาผนังแล้วก็จับเวลานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นกาวช้างสูตรเจลเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะขยับชิ้นงานได้นะครับผม ซึ่งตรงนี้ผมก็ขยับชิ้นงานไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะดูว่ามันจะไปแห้งตอนไหนนะครับ ก็ผลปรากฏว่ามันก็แห้งใช้เวลาประมาณ1นาที40วินาทีนะครับผมแล้วหลังจากนั้นผมก็แขวนขวดน้ำ3กิโลขึ้นไปได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าผลการทดสอบมันก็ไม่ได้ตายตัวนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นผิวปริมาณกาวแล้วก็อุณหภูมินะตรงนั้นด้วยนะครับผมซึ่งจากที่มีการทดสอบมาบางทีกาวสูตรเจลก็ใช้เวลาแค่34วินาทีก็ติดแน่นแล้วนะครับผม หลังจากที่กาวแห้งแล้วมันก็จะติดแน่นไปเลยนะครับซึ่งผมก็ลองทดสอบโดยการแขวนขวดน้ำข้ามคืนเอาไว้มันก็ยังติดแน่นกันอยู่นะครับผม สรุปนะครับกาวช้างเนี่ยมันก็จะเป็นกาวที่ติดแน่นแห้งเร็วนะครับผมซึ่งผมก็ใช้ของอารอนอัลฟาเนี่ยมาต้องนานแล้วนะครับเพราะว่าเขาเป็นกาวอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นเลยและเขาก็เป็นเจ้าแรกๆเลยนะครับที่ทำกาวช้างสูตรเจลขึ้นมาการเปิดก็ง่ายๆนะครับก็แค่หมุนฝาเข้าไปไม่ต้องใช้เข็มจิ้มเลยนะครับสำหรับกาวช้างอารอนอัลฟาสูตรน้ำนะครับก็จะใช้ได้ดีกับวัสดุผิวเรียบแล้วก็ช่องเล็กๆที่น้ำสามารถที่จะแทรกซึมเข้าไปได้ดีนะครับผมแล้วเราก็สามารถใช้ร่วมกับพวกฝุ่นแป้งเบกกิ้งโซดาฝุ่นไม้ในการที่ไปอุดร่องรอยความเสียหายต่างๆนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะขัดเรียบแล้วก็จะแต่งสีได้นะครับผมแล้วก็กาวช้างอารอนอัลฟาสูตรเจลมันก็จะใช้ง่ายไม่ซึมไม่ไหลเยิ้มนะครับแล้วก็สามารถที่จะขยับชิ้นงานได้ก่อนที่กาวจะแห้งแข็งตัวนะครับผมและด้วยความที่กาวมันไม่ไหลนะครับเราสามารถที่จะใช้ติดวัสดุกับผนังได้ง่ายนะครับผมจะเหมาะกับพื้นผิวขรุขระหรือว่าพื้นผิวที่มีรูพรุนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเทียบราคากับกาวเจลยี่ห้ออื่นๆเนี่ยก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับและถ้าถามว่ากาวอารอนอัลฟาเนี่ยจะหาได้จากไหนบ้างนะครับเราก็จะหาได้จากร้าน Max Value Lawson 108 Sun 108 Fuji Super Foodland Suruha ร้านค้าทั่วไปแล้วก็ทางช่องทางออนไลน์นะครับซึ่งผมก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วก็จะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ด้วยนะครับผมและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Daddy's Tips ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ